Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
เทคนิคพื้นฐานสำคัญ 3 ประการจากหนังสือศิลปะการผูกมิตรและจูงใจคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผม ไวยธนาวัฒน์มาลาบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ ใน episode นี้นะครับ ผมจะมาสรุปหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยนะครับ เป็นหนังสือที่ผมได้เริ่มอ่านตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ มีคนแนะนำหนังสือเล่มนี้กันมามากมายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังสือคลาสสิกระดับตำนานเล่มหนึ่งนะครับ ผู้เขียนชื่อว่าคุณเดล คาร์เนกี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ปีคศ 1937 นะครับ ผ่านมา 84 ปีละนะครับ หนังสือเล่มนี้ขายไปแล้วหลายล้านเล่มนะครับ แปลเป็นหลากหลายภาษาทั่วโลกนะครับ เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นระดับครูของผมเล่มหนึ่งเลยนะครับ วันนี้เองเนี่ยก็ผมอยากจะมาทบทวนความรู้นะครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีการเอาองค์ความรู้ที่ผมได้เรียนจากหนังสือหลายๆเล่มเข้ามาพยายามมาคิดทบทวนสอดประสานร่วมกันนะครับ เมื่อเอาองค์ความรู้สมัยใหม่เข้าไปประยุกต์ใช้กับหนังสือคลาสสิกเล่มนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะออกมาเป็นแง่คิดอย่างไรบ้างนะครับ ก็อยากจะชวนทุกท่านไปติดตามกันนะครับ ผมจะทำเป็นซีรีส์นะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 4 episode นะครับ ใน episode ที่1นะครับ จะเน้นถึงส่วนที่1นะครับ เทคนิคพื้นฐาน 3 ข้อด้วยกันนะครับ ที่คุณเดล คาร์เนกี้บอกว่านี่คือพื้นฐานสำคัญ 3 ประการ ถ้าคุณต้องทำงานกับผู้อื่น ถ้าคุณต้องติดต่อกับผู้อื่น นี่คือพื้นฐาน 3 ข้อที่คุณต้องมีนะครับ ไปดูกันข้อที่1นะครับ คุณเดล คาร์เนกี้บอกว่า ถ้าคุณจะติดต่อกับผู้อื่นเนี่ย ถ้าคุณจะทำงานกับผู้อื่น สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น คุณไม่ควรที่จะตำหนิ วิจารณ์ ประณาม หรือบ่นนะครับ คุณเดลบอกว่าไม่มีใครนะครับ ยอมรับว่าตัวเองผิดหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียเวลาเลยในการตำหนิวิจารณ์บ่นคนอื่นนะครับ เพราะว่าถึงแม้คุณจะบ่นไปเนี่ยนะครับ ถึงแม้เขาจะฟังและเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรม แต่พฤติกรรมนั้นไม่ถาวรนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสร้างความขุ่นเคืองใจให้เกิดขึ้น เกิดการต่อต้าน คนที่ได้รับคำบ่นคำด่าไปก็หมดกำลังใจนะครับ ผู้ที่ถูกตำหนิไปเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีกับเรา ความสัมพันธ์ระหว่างกันก็ไม่ดี เป็นไปในทางที่แย่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าคุณเดลบอกว่า ในทางกลับกัน เราควรที่จะพยายามทำความเข้าใจเขา ทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้นะครับเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราเองเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขาเนี่ย เราเองมีโอกาสหรือมีแนวโน้มที่เราจะตัดสินใจที่จะทำแบบเขาหรือเปล่านะครับพยายามที่จะเห็นอกเห็นใจเขานะครับมี empathy เขานะครับเมตตาเขาลองนึกถึงใจเขาใจเราลองดูสินะครับว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเราจะตัดสินใจแบบนั้นไหมนะครับแล้วก็อย่าไปวิจารณ์อย่าไปว่านะครับอย่าไปบ่นนะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยนะครับผมลิงก์กับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากคอร์สหนึ่งนะครับที่ผมไปเรียนมาจากคุณต้องกวีวุฒินะครับคอร์สนี้เนี่ยนะครับคุณต้องได้ไปเรียนรู้มาจากที่ Stanford University นะครับชื่อคอร์สว่า Interpersonal Dynamic นะครับเป็นคอร์สหนึ่งที่ฮิตที่สุดเลยของ Stanford Business School นะครับ เป็นคอร์สที่ผมได้เรียนรู้มานะครับแล้วก็ได้แง่คิดดีๆเยอะเลยนะครับคุณต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าจากคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เล่าเกี่ยวกับการติดต่อกับผู้คนนะครับการทำงานกับผู้คนนะครับคุณต้องอธิบายว่า คอร์สนี้เนี่ยแนะนำวิธีการทำงานกับผู้อื่นโดยที่เราเนี่ยไม่ควรที่จะไปตัดสินผู้อื่น นะครับคล้ายๆกันเลยไหมครับเราเองไม่ควรที่จะไปวิจารณ์ไปตัดสินนะครับยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยลูกน้องมาสายนะครับเราเองเป็นหัวหน้านะครับเห็นลูกน้องมาสายบ่อยครั้งนะครับเราจัดเลยทำไมเธอขี้เกียจอย่างนี้เธอตื่นสายใช่ไหมนะครับแบบนี้นะครับการที่เราว่าการที่เราบ่นนะครับแบบนี้ไปเนี่ยคนที่ได้รับฟังก็สะอึกไปเลยถูกไหมนะครับเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ขี้เกียจก็ได้ถูกไหมนะครับเวลาคนได้รับข้อความ การตัดสินแบบนี้ไปเนี่ยก็จะแน่นอนเกิดการรู้สึกต่อต้านนะครับ ก็วิธีการเนี่ยนะครับก็คือคุณต้องบอกว่า เราไม่ควรที่จะไปตัดสินนะครับคอร์สนี้แนะนำว่าเราควรที่จะใช้วิธีการ feedback นะครับวิธีการ feedback ที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับ วิธีการนั้นก็คือว่า 1 เราต้องเช็คก่อนว่าเรามี license หรือเปล่านะครับ license คืออะไรครับนะครับเหมือนใบขับขี่นะครับเวลาเราก่อนที่เราจะขับรถได้เราก็ควรที่จะมีใบขับขี่ถูกไหมนะครับ license ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเรามี license ที่เราเนี่ยมี authority หรือเรา มี ภาษาไทยน่าจะภาษาอังกฤษ reputation หรือมีอำนาจหรือความไว้เนื้อเชื่อใจเพียงพอหรือเปล่าที่ถ้าเรา พูดอะไรไปเนี่ย เขาจะรับฟังเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง ระดับของความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ trust ให้เกิดขึ้นระหว่างกันก่อนนะครับ คอร์สนี้นะครับ professor อธิบายว่า เราจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้เนี่ยนะครับเราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า emotional bank account นะครับ คือ bank account มันเหมือนบัญชีเงินฝากนะครับซึ่งบัญชีเงินฝากเนี่ยเราต้องเติมด้านความรู้สึกบวกๆเข้าไปในอัตรา5ต่อ1นะครับด้านบวกๆควรจะมีสัก5ก่อนที่เราจะ feedback 1อันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเฮ้ยเราไม่ได้รู้จักกันเลยความไว้เนื้อเชื่อใจก็ไม่มีอยู่เราไป feedback เขาแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าระหว่างเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือไม่นะครับคนที่จะรับฟัง feedback นี้เขารู้สึกว่าเรา มองเขาในทางที่ดีหรือเปล่านะครับเรามีความตั้งใจดีที่อยากจะให้เขาพัฒนาตัวเองไปหรือเปล่า นะครับ ถ้าคุณมี license แล้วขั้นต่อไปนะครับวิธีการ feedback ก็คือให้คุณไม่ cross net นะครับ cross net คืออะไร คือเวลาเราจะให้ feedback นะครับเราไม่ควรที่จะไปตัดสินเขาอย่าไป judge เขาอย่าไปตัดสินว่าเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนแบบไหนเขามีนิสัยยังไงนะครับแบบนั้นเราไม่มีสิทธิ์ครับ กากบาทเลยไม่มีสิทธิ์นะครับวิธีการก็คือว่าให้พูดว่าวิธีการเป็น pattern ราวๆแบบนี้นะครับว่า ให้พูดเน้นไปที่ fact ไปที่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกน้องมาสายนะครับแทนที่คุณจะไปวิจารณ์ว่าทำไมขี้เกียจอย่างนี้นะครับทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ทำไมคุณเป็นคนใช้ไม่ได้นี่ครับคุณตัดสิน judgment เขาเต็มๆเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับให้คุณ feedback ไปว่า วันนี้ พี่นัดเธอตอน 9 โมงเช้าแต่เธอมาตอน 9 โมงครึ่ง นะครับอันนี้คือพูด fact ที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่ได้ไป cross net เขาข้ามไปที่ตัวเขาเราไม่ได้ judge เขานะครับพอพูด fact ที่เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บละให้เราพูดความรู้สึกของตัวเราเองว่าเรารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะบอกว่าพี่รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับเหตุการณ์นี้ นะครับหรือพี่รู้สึกผิดหวังพี่รู้สึกท้อใจ นะครับก็พูดความรู้สึกของเราออกไปนะครับหลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยขั้นตอนต่อมาว่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่ น้องเนี่ยจะมาทันตรงเวลากับที่เรานัดหมายกันในครั้งหน้า นะครับหรือน้องมีอะไรที่ทำให้น้องเนี่ยมาไม่ทันหรือเปล่าช่วยอธิบายให้พี่เข้าใจน้องมากขึ้นได้ไหม อย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยนะครับเป็นการที่เราไม่ไป cross net เขาแล้วเราก็ไม่ไป judge เขานะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปย้อนกลับมา นะครับกับหลักพื้นฐานข้อที่1เลยนะครับอย่าไปวิจารณ์เขาอย่าไป judge เขานะครับโอเคไปสู่ข้อที่2นะครับซึ่งมันลิงก์กันนะครับข้อที่2คุณเดลคาร์เนกี้บอกว่านะครับแทนที่คุณจะไปวิจารณ์เขานะครับให้คุณเน้นไปที่การชื่นชมผู้อื่นอย่างซื่อตรงและจริงใจ นะครับอย่าไปเยินยอเขานะครับต้องมีความจริงใจและซื่อตรงชื่นชมผู้อื่นอย่างจริงใจเพราะว่าอะไรครับคุณเดลบอกว่าวิธีการเดียวนะที่จะทำให้ใครก็ตามเนี่ยทำสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเราต้องทำให้เขาเกิดความต้องการที่อยากจะทำสิ่งนั้น นะครับซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะกระตุ้นให้มนุษย์เนี่ยนะครับมีความต้องการได้เนี่ยก็หลักพื้นฐานนะครับสิ่งที่เป็นปัจจัย4นะครับสุขภาพอาหารที่อยู่อาศัยเงินทองนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ มนุษย์เนี่ยต้องการลึกๆแล้วนะครับมันคือความรู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนสำคัญ นะครับการที่จะทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญเนี่ยก็ต่อเมื่อ ผู้อื่นนะครับ มีการสื่อสารและ ขอบคุณชื่นชมนะครับด้วยความจริงใจต่อเขานะครับเพราะฉะนั้นด้วยการชื่นชมอย่างซื่อตรงและจริงใจเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ รู้ถึงความเป็นคนสำคัญขึ้นมาเลย นะครับ มีบุคคลท่านหนึ่งที่คุณเดลคาร์เนกี้เนี่ยนะครับไปศึกษา รูปแบบวิธีการทำงานของเขา เขาเป็น นักธุรกิจอันดับต้นๆนะครับของประเทศอเมริกานะครับชื่อคุณชาลชวาฟนะครับคุณชาลชวาฟนี่เป็นนักธุรกิจอันดับต้นๆเงินเดือนเยอะมากนะครับบริหารธุรกิจระดับโอ้โหใหญ่มหาศาลนะครับคุณชาลชวาฟเขาบอกว่าที่เขาได้เงินเดือนมหาศาลขนาดนี้เนี่ยเพราะความสามารถของเขา ในเรื่องของการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คน นี่คือหัวใจนี่คือเคล็ดลับเลยนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับสามารถได้ผลตอบแทนที่ดีมากนะครับเขาบอกคุณเดลคาร์เนกี้เอาไว้แบบนี้ เขาบอกว่าผมเห็นว่านะครับความสามารถของผมเนี่ยในการที่จะกระตุ้นความกระตือรือร้นของทีมงานเนี่ยเป็นสมบัติอันมีค่าที่สุดเลยที่ผมมีอยู่ และวิธีการพัฒนาคนคนหนึ่งเนี่ยให้ไปถึงจุดที่ดีที่สุดได้เนี่ยก็ด้วยวิธีการชื่นชมและให้กำลังใจ นะครับชื่นชมเขาให้กำลังใจเขาแทนที่คุณจะไปจับผิดเขาไปต่อว่าเขาไปวิจารณ์เขาคอยจับผิด คุณชาวชวาฟทำกลับกันเลยนะครับคนทั่วไปก็จะชอบที่จะเพ่งเล็งใช่ไหมว่าโอ้ลูกน้องคนนั้นทำผิดเพื่อนร่วมงานคนนั้นทำผิดอย่างนั้นทำผิดอย่างนี้ ให้มองข้ามไปเลย นะครับให้เน้นโฟกัสไปที่ เรื่องที่เขาทำดีผลงานที่ดีของเขาจุดดีของเขานะครับ ถ้าเจอสิ่งอะไรที่ผิดก็ข้ามๆไปนะครับไม่ต้องไปนั่งเป่าประกาศให้คนอื่นได้รับรู้ด่าว่าเขาทำให้เขาอับอายทำให้เขาเสียหน้านะครับสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าก็คือชื่นชมอย่างจริงใจ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อที่2นี้หลักการข้อที่2นะครับขอให้คุณ เลิกคิดในมุมมองของความต้องการของเราขอให้คุณพยายามนะครับค้นหาจุดดีของคนอื่นและแสดงออกถึงความหยั่งรู้คุณค่าของคนรอบข้างนะครับให้การชื่นชมที่ซื่อตรงจริงใจแสดงออกด้วยความเต็มใจนะครับและทุ่มเทออกไปนะครับบอกกับตัวคุณเองนะครับว่าในครั้งหน้าเนี่ยนะครับถ้าคุณรับประทานอาหารที่อร่อยนะครับอย่าลืมที่จะส่งข้อความไปหาเชฟนะครับว่าโอ้โหเชฟนี่คุณปรุงอาหารได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะครับในครั้งหน้านะครับถ้าคุณได้รับบริการที่ดีจากพนักงานขายนะครับที่โอ้โหวันนี้เขาเหน็ดเหนื่อยมากในการบริการคนเยอะไปหมดแต่เขายังบริการคุณได้เป็นอย่างดีเนี่ยขอให้คุณอย่าลืมที่จะชมเชยเขาชื่นชมเขาอย่างจริงใจ นะครับมีสุภาษิตอันหนึ่งที่คุณเดลคาร์เนกี้เขา มีการเขียนเอาไว้ในหนังสือนะครับแล้วผมคิดว่าเป็นสุภาษิตที่ช่วยเตือนใจได้ดีนะครับขอเอามาเขียน ขอเอามาเล่าให้ฟัง สุภาษิตนี้เขาบอกว่า ผมจะเดินผ่านทางนี้เพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นความดีใจใดๆหรือความเมตตาใดๆที่ผมเนี่ยจะสามารถทำได้ และสามารถแสดงต่อมนุษย์คนไหนก็ตามก็ขอให้ผมทำ ตั้งแต่ตอนนี้เลยขอให้ผมอย่าผลัดผ่อนเลยอย่าให้ผมอย่าละเลยที่จะทำนะครับเพราะผมเนี่ยจะไม่เดินผ่านมาทางนี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่2หลักการข้อที่2ก็คือชื่นชมอย่างจริงใจให้กำลังใจผู้อื่นแทนที่จะตำหนิหรือวิจารณ์นะครับ ข้อที่3นะครับหลักการในการ ทำงานกับคนอื่นนะครับ กระตุ้นความอยากที่จะทำมากๆให้เกิดขึ้นในตัวผู้อื่น นะครับแทนที่เราจะไปสั่งคนอื่นแทนที่เราจะไปบอกคนนั้นคนนี้ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับถึงแม้เราจะเป็นหัวหน้างานแล้วเราจะสามารถสั่งลูกน้องได้ว่าให้ลูกน้องทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้นะครับคุณเดลคาร์เนกี้บอกว่าสิ่งวิธีการแบบนี้ไม่ work ครับ วิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับในโลกของการทำงานกับผู้คนเนี่ยไม่มีใครที่อยากจะได้รับคำสั่งให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ จูงจมูกไปทำตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับเหมือนกับเขาเองไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้เองนะครับเพราะฉะนั้นในทางกลับกันนะครับคุณควรที่จะสื่อสารกับผู้คนนะครับกับคนที่คุณอยากที่จะเชื้อชวนให้เขาทำอะไรเนี่ยให้คุณโน้มน้าวใจ นะครับกลับกันแทนที่จะสั่งให้คุณใช้วิธีการโน้มน้าวครับ ให้คุณพูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการคุณต้องเข้าใจลึกๆว่าคนคนนั้นเนี่ยที่คุณจะไปปฏิสัมพันธ์ด้วยไปพูดคุยด้วยไปทำงานด้วยเนี่ยลึกๆแล้ว อะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ นะครับและให้คุณเนี่ยแสดงให้พวกเขารู้ว่าถ้า เขาเนี่ยทำอะไรเขาถึงจะได้สิ่งที่เขาต้องการให้คุณเก็บสิ่งที่คุณต้องการเอาไว้ในใจให้คุณมองไปที่มุมมองของผู้อื่นนะครับและเข้าใจเขานะครับว่าเขาต้องการอะไรและบอกวิธีการ ที่เขาจะได้มาถึงสิ่งที่เขาต้องการ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไร ประเด็นอยู่ที่ว่า เขา ต้องการอะไรนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปอยู่ในมุมมองของผู้อื่นให้ได้นะครับและคิดในจุดยืนของคนอื่นอยู่เสมอนะครับหยุดถามตัวเองในทุกๆครั้งนะครับก่อนที่จะไปบอกให้ใครทำอะไรเนี่ยหยุดถามทุกครั้งนะครับว่าคุณจะโน้มน้าวใจยังไงให้เขาทำสิ่งนั้นได้ นะครับ มองจากมุมมองของผู้อื่นนะครับคุณจะกระตุ้นความกระตือให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกกระตือรือร้นในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อย่างไร นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไปลิงก์กับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับก็คือหนังสือของ Daniel Pink นะครับชื่อว่า Drive นะครับ หนังสือภาษาไทยเล่มนี้ชื่อว่าเมื่อสิ่งที่จูงใจคนได้ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับผมมีเล่าหนังสือเล่มนี้เอาไว้ทั้งหมด3 episode ด้วยกันนะครับลองกลับไปย้อนดูได้นะครับ episode ที่ 91 92 และ 93 นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับพูดถึงแรงจูงใจภายนอกและภายในนะครับแล้วก็มีหลักในการกระตุ้นแรงจูงใจจากภายในด้วยนะครับก็คือ autonomy mastery และ purpose นะครับก็ลองกลับไปทบทวนกันได้ซึ่งผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณเดลคาร์เนกี้พูดเมื่อ80กว่าปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งมันเป็นศาสตร์ของมนุษย์นี่เอง โอเคก็ครบไปแล้วนะครับกับ3ข้อนะครับ3เทคนิคในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับให้ผู้อื่น ชอบเรานะครับเพราะฉะนั้นก็คือสรุปนะครับ 1. อย่าตำหนิวิจารณ์หรือบ่นคนอื่นต่อว่าคนอื่นอย่าไปตัดสินคนอื่นนะครับ 2. แทนที่จะไปตำหนิคนอื่นให้คุณชื่นชมเขาให้กำลังใจเขามองไปที่ด้านที่ดีมากกว่านะครับ 3. นะครับกระตุ้นความอยากที่จะทำมากๆให้เกิดขึ้นในตัวผู้อื่นโน้มน้าวใจคนอื่นมองในมุมมองของเขานะครับและหากลยุทธ์กลวิธีในการโน้มน้าวใจ คนอื่นมากกว่าที่จะสั่งนะครับและนี่คือหลัก3ประการนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคอยติดตามใน episode ถัดไปจะมาเล่าหนังสือของคุณเดลคาร์เนกี้เล่มนี้ต่อนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.